มื้อนี้ช่องทำกินได้ทินเกิดนะคะ ทุกคนมื้อนี้มาเบิ่งยายเพิ่นขุดหอยโศกหอยเนาะเขาเอิ้นโศกหอยเนาะยาย เป็นหอยเชอรี่นะคะ นี่แถวนี้เพิ่นโศกหมดโศกหมดแล้วบ่ยายฟังนี่ เฮามาเบิ่งค่ะเพิ่นโศกจังใดนะคะ ทุกปีทุกปีเพิ่นสิมาสับบักหอยโศกบักหอยโอ้ยถากคนหญ้าให้เขาพุ่นน่ะ
โอ้ยให้มันเรียบร้อยสิ
เบิ่งใส่ปะเบิ่งเพิ่นได้บ่ว้ายมีแต่โตใหญ่ๆตัวล่ะ อุ้ย บักหอยนานี่เขาเอิ้นว่าบักหอยมัน มันกรอบเลยนะยายเนาะ
มันอ้วนแล้วก็มันกรอบ
อุ้ยนั่นนี่แนวนี่โอ้ยเพิ่งมาตีนอนี่
เพิ่งมา
เบิ่งเพิ่นนั่ง
<laughs> นางยังงามคนใด
ลังเทือกับพากันไปหากระปู
เออหากระปู
<laughs> กระปูคือสิบ่มีแล้วแหละเนาะยายเนาะ
ฮักบ่หูเลย
อุ้ยแถวนี้ว่าบ่เป็นตามีก็คือจังมีเด้ล่ะเนาะ
โอ้ยกับบอลมันลุกมันก็มีอะเราบักหอยมันบ่เลือกไดบักหอยเชอรี่นี่ หาไปสิติ
นั่น
มันขันมันใดมันอยู่มันก็เป็นกองกันอยู่
โอ้ตัวใหญ่เติบได้ยาย
ใหญ่ที
นี่
มีแต่หน่วยใหญ่ๆล่ะมื้อนี้
เดี๋ยววันหยุดหนูสิมาเสาะคือกันล่ะยายเฝ้าเสาะเด้อ
เออเผาเสาะโลด
<laughs> นี่
<laughs> หามวนคือหยังตัว
หามวนนั่นติขนาดมื้อนั้นมื้อเฮาไปหากระปูก็ยังมวน
อันนี้ นั่นคันถือกระโปะเอา
เออนั่นนั่นนั่นนี่นี่นี่แม่นได้แล้วแม่นบ่
ได้แล้วนี่
นั่นนี่ตัวบักใหญ่เลยเออ นี่ล่ะกำลังกรอบมันอันบักหอย ที่มันแช่น้ำกับบักหอยที่มันอันอยู่ในดินแนวนี้อันใดมันแสบยาย
ได้ดินติ
ในดินมันเป็นหยังมันคือแสบ
นี่ มันว่ามันอันนี้บักหอยตัวนี้นี่มันเข้าง่ายแล้วมันสิอ้วนแล้วก็มันสินุ่กรอบ มันสิพลอยเห็นแหม บักหอยอยู่ในน้ำมันเหนียว
มันสิกรอบ นี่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 ยายแม่นบ่นี่เห็นบ่โอ้ย
แม่นที่นั่น
นี่นั่นแม่นเลยเห็นบ่นั่นยายบ่เห็นเด้นี่ก็เห็น
<laughs>
<laughs> นั่นนั่น ปอกแปกปอกแปกก็แม่นโลด เออโอ้ยนั่น เพิ่นฝังโตอยู่ในดินเนาะ
อืม
เนี่ยคันว่านะ ยามน้ำเพิ่นก็สิ หมู่เฮาก็สิพากันไปไต่เอา
บ่เคยไต่น้ำเขาเลยล่ะ
หนูไต่ติ
บักหอยนี่นะ
แม่นมันสิฟูองลงองลงขึ้น
บ่
บัดที่นี่พอ
เนา
มันฟูมันฟูขึ้นแล้วบัดที่นี่อีโตมันสิฝังดินแบบว่าเหมือนกับน้ำมันสิแห้งแล้วแม่ยาย
อืมว่า
มันก็ลงแบบ มันก็ลงฝังโตแนวนี่ล่ะ
อืม
บัดพอเวลาหน้ามาอีกปึ๊บนี่เพิ่นก็ฟื้นขึ้นมาอีกตินี่
เออเวลาเขาไถนั่นเด้เขาไปหาเก็บเอาโอ้ยเป็นตะมวน คันวันใดเขาขุดหน้าไถหน้านี่คนยางเรียงกันเป็นแถว โอ้ย ผู้ละปุ๋ยสองปุ๋ยบางคน
โอ้เขาเอามาเขาก็เอาพากันเอามาขายเนาะแกะหัว
จะโล 65 บาทแหม
โลเท่าใดก็
65ไปขายมื้อนั้น6 กิโล
แกะบ่ยายหรือว่าไง
ครึ่งแกะเอาหนวดเอาเข้ามันออกหมด คั่นเกลือคั่นหยัง
65
ได้7 กิโล
ปุ้ย
โอ้ 6 กิโลครึ่ง
6
6 กิโลครึ่งได้442 บาท
โอ้โห
มันให้เขาตาเอาไปส่งให้
นั่นติล่ะ
พอทิดออดเด้หมู่เพิ่นเอาไปส่ง
เว้าก็ว่าเว้าเถอะเนาะยายเนาะ บ่อยากเฒ่าเลยเนาะ
บ่หลิว
แต่สมัยแต่กี้มันคือบ่มีจังซี่เนาะยายเนาะ
บ่ ยังว่า โอ้
หาเงินก็ยากยากสมัยแต่กี้แม่นบ่ยาย ป๊าด เอา
เจ้านี่อีเลี้ยงอีเลิงหาหมดบัดนี้
หาติ มันแซ่บ มันเป็นแบบว่าอาหารแบบพื้นบ้านเฮา มันสามารถทำได้หลายเมนู
ก็ทำรถเฒ่าเลี้ยงซื้อเขา โยนขึ้น โยนขึ้น สั่งแล้วก็โยนขึ้น ผู้เลี้ยงก็เลี้ยง
นั่นติ
พู้นรถโจโก้ มันหลายบ้านมาขายเนาะ
แม่นค่ะ
บ้านบกพอกเลยเขาสิเหมารถไปพุ้นทั้งสมพงษ์ถาม
บอกเขาบ่ได้หาในนา
เอามื้อละ 1,500
อ๋อ บ่
เอามื้อละ 1,500 หมู่เพิ่นนั่นฮอดมืด หาฮอดมืดฮอดค่ำ พอทิดออดว่า
โอ้ย ถูก
สองมื้อก็ได้ 3,000 เอา สิว่าจังใด หมู่เฮาหักไปเฮ็ดนำเขาบ่ได้ บ่ เฮาได้ทำ
เจ้า เฮาก็เอา จังว่าติเนาะยายเนาะ บ่อยากเฒ่าจักเม็ด มาทางพี้ เดี๋ยวหนูสิยกให้ นี่ค่ะ
ไปเรื่อยๆ ติ
นี่ บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ กว่าแดดสิออกเนาะยายเนาะ
อันนี้คันเต็มกะต่านี่ได้ 2 โล
นะ
กะต่าใหญ่นี่
เพราะว่ามันอ้วนเนาะ ช่วงนี้มันอ้วน
หน่วยมันใหญ่นำ
แม่น หน่วยมันใหญ่
เออ หน่วยมันใหญ่
นี่แหละค่ะ เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆ เนาะ สำหรับช่องทำกินในถิ่นเกิดก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะหามาเบิ่งคนในชุมชนว่าเพิ่นอยู่เพิ่นกินเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะคะ นั่นเพิ่นได้แล้ว อ่ะ อันนี้ยาย นี่หน่วยบักใหญ่เลย
นี่หน่วยใหญ่แล้วหอยแถวนี้
หาหอย นี่ โซกหอยนั่นเห็นบ่ มันบ่ได้หายากเด้ค่ะทุกคน แล้วก็หอยนี่จะมีรสชาติที่ว่าแตกต่างจากช่วงหน้าน้ำเนาะ เนาะยายเนาะ
จ้ะ
หน้าที่มันมีน้ำ
หน้าน้ำมันสิบ่ค่อยแซ่บ มันเหนียว
มันจะเหนียว แต่ว่าหมู่เฮามาคั่นออกดีๆ ก็มันก็สิกรอบ มันก็สิพอกินอยู่เนาะ
พอกินอยู่ มัก
พุ้นน่ะ มันสิมาหายากบ่
ไปค่ะ ไปเอาเสียมมา
<laughs> จังได๋ถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานกะนี่ พอดีเห็นยายเพิ่นมาอันขับรถข้างทางก็เลยแวะลงมาถามเพิ่น ปกติก็ไปขุดกะปูกัน <laughs> แต่ว่ากะปูมันอยู่ไกลพุ้น บ่มีคนพาไป มื้อนี้ก็เลยสงสัยอันกะปูแถวบ้านเฮาก็สิบ่มีเนาะยายเนาะ
มันมี มันเลิก
มันเลิกเนาะ
เลิกขุดบ่ถึงดอก
แต่ว่ามันแท้ๆ เด้กะปู
มันกินก็แซ่บอยู่ หลานสาวในเฮือนมักทอด
พุ้นน่ะ เสีย อ้าว อู้ย นั่นน่ะ กอกแกกกอกแกกอยู่น่ะ อ้าว เอา เฮ็ดต่อไปยาย เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นวิถีชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน ถือว่าเป็นการอันทำกินในถิ่นของเฮานะคะ ก็บ่ได้ซื้อบ่ได้ขาย เวลาเฮาว่างเนาะยาย บ่แม่นเฮาสิเฮ็ดเป็นกิจการอีหยัง แต่ว่าเฮาพอได้เฮาก็เฮ็ดเอาเนาะ ลาวว่าบ่อยากเฒ่า ลาวว่า
เสริม
เป็นรายได้เสริม
เอาล่ะ
ลูกเต้าบ่อยากให้เฮ็ดแล้ว อยากเฮ็ดมันม่วน
มามื้อนั้นอีแม่เจ้าไปหาใดเพิ่นว่า ไปล่ะ
นั่นๆๆๆ นั่นๆๆ เออ นั่นๆ บักใหญ่นึงยาย เอ้ย ใหญ่จน
นี่บ่ใครใหญ่แฮงดอก
ป้าแม่ข่อยไปเฮ็ดหยังเนาะยายนี่ เพิ่นสิบ่ว่าติ <laughs> โอ้ยมันก็ม่วนเนาะยายเนาะ
ลูกชาย
ออกกำลังกายมาซิดมา
ลูกชายนั่นบอกให้หาอย่าไปหาหลายแม่เอ้ยอยู่แน่พุ่นละแม่บ่อยู่เด้อ
มันม่วนบ่อยากเฒ่าเลยติ
ก็ใกล้ๆได้นี่เนาะ
แม่นค่ะใกล้ๆย่างเล่นๆหัวๆมา
เอากงไว้ไก่ถตาเอารถพ่อใส่มาเอา
ค่ะ
บ่ได้หิว
นี่ค่ะ เป็นมันสิอยู่ในบริเวณอันท้องนาที่ชั่วหน้าตรงที่ลุ่มๆนะคะ มันสิหลายนะคะ อันนี้เป็นบริเวณข้างทางเว้นตกของหมู่บ้านนะคะขึ้นกะสิมาประมาณนี้นะคะ ทุกคนอ่ะค่ะกะสิได้กลับแล้วมาเบิงมาเยี่ยมมายามเพิ่นว่าเพิ่นนั่งเฮ็ดหยังอยู่ปกติกะสิพากันไปขุดกระปู แต่มื้อนี้บ่ขุดกระปูมื้อนี้มาหาบักหอย อันนี้มาเบิงว่าชีวิตของเพิ่น
ได้บ่
เออมันได้บ่แล้วก็เพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่เห็นเพิ่นกุ๊กกุ๊กเกียอยู่นะก็เลยแวะมาถามเพิ่นนะคะสำหรับของทำกินได้ทินเกิดนะคะ ผู้ใดที่เบิ่งแล้วก็อยากให้เห็นชีวิตของบ้านๆก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามในเด้อค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายนะคะ แวะมาเบิ่งยายเพิ่นหาบักหอยนะคะก็
หาม่วนคือหยังนี่
เพิ่นว่ามันหาม่วน <laughs> ก็เลยแวะมาเบิ่งโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ